นี่เรามาดูบ้าน หรือว่าเราจะไปทำบุญวะเนี่ย แต่เอาเหอะ เตรียมพร้อมไว้ก่อน ถ้ากู้ไม่ผ่าน จะได้มีที่ไปบน ยื่นกู้ทีไร เครียดจนต้องบนทุกศาล ขอให้ผ่านเพียง
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าซื้อผลไม้มาทำอะไรคะ
ผมเอามาไหว้เจ้าที่ครับ ผมเคยกู้ไม่ผ่าน ผมก็เลยต้องพึ่งเจ้าที่ครับ
บ้านเรากู้ผ่านง่ายค่ะ ไม่ต้องบนก็ได้
บ้านน่าอยู่มากเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะกู้ผ่านหรือเปล่าดี
ที่นี่เรามืออาชีพค่ะ ยืนหนึ่งเรื่องสินเชื่อ วางแผนฟรี ปรึกษาฟรี ช่วยให้ผ่อนได้สบายๆ ถ้าได้คือได้ แต่ถ้าไม่ได้เราก็จะแนะนำจนกว่าจะได้บ้านค่ะ
แน่ใจนะครับ ผมนี่ตัวซวยประจำหมู่บ้านเลยนะครับ โห ถึงขั้นต้องบนทุกที่อะครับ
ไม่ต้องบนหรอกค่ะ บ้านเนี้ยกู้ผ่านง่าย ง่ายกว่าเปิดขวดน้ำแดงอีกนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ้านที่ยื่นกู้ อนุมัติแล้วนะคะ
จริงเหรอครับ เร็วมากเลยครับ บ้านปารวตีนี่ดีจริงๆครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โครงการบ้านจองง่าย ผ่อนสบาย ผ่านง่าย ยิ่งกว่าของไหว้ซะอีก กู้ผ่านแล้วโว้ย บ้านปารวตีให้คุณได้มากกว่า บ้านให้ความสบายใจตั้งแต่ยื่นกู้